ตรังชวนมาล่าท้าผีเปิดประสบการณ์กุฏิร้างสีสันงานบุญเดือน10 118 ปีวัดห้วยยอด วัดห้วยยอดร่วมกับชมรมรักเมืองเก่าห้วยยอดเทศบาลตำบลห้วยยอดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยอดและวัฒนธรรมจังหวัดตรังจัดกิจกรรมร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยปักใต้ด้วยการจัดงานส่งเสริมวัฒนธรรมชุมชนงานประเพณีสารทเดือน10ประจำปี 2566 ส่งตายายวันที่ 12-14 ตุลาคม 2566 3 วัน 3 คืนร่วมใจรวมธรรม 118 ปีบุญสารทเดือน10 ณ วัดห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง โดยมีพระสมุกฤษดา ขันติกโรเจ้าอาวาสวัดห้วยยอดร่วมกับพุทธบริษัทวัดห้วยยอดพลังบวรนักเรียนจิตอาสาโรงเรียนสภาราชินีร่วมกันประดับตกแต่งหมับ และไฮไลท์ภายในงานที่ไม่ควรพลาดชวนมาล่าท้าผีพร้อมเปิดประสบการณ์แบบขนหัวลุกไปกับเรื่องลี้ลับณกุฏิร้างวัดห้วยยอดและชมวิกหนังจำลองในสมัยอดีต พร้อมกับนิทรรศการเปรตบุญเดือน10และบูธจำหน่ายสินค้าอาหารกว่า 30 บูธให้ชมชิมช็อปกันอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับเทศกาลงานประเพณีสารทเดือน10ซึ่งเป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษของชาวปากใต้ที่ได้รับการสืบสานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นที่ได้ถ่ายทอดให้เห็นการระลึกถึงและแสดงความกตัญญูต่อผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยได้รับอิทธิพลทางความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ผสมกับศาสนาพุทธ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่วิญญาณของบรรพชนและญาติผู้ล่วงลับที่จะถูกปล่อยตัวออกมาจากการถูกจองจำในนรกทุกวันแรม1ค่ำเดือน10เพื่อกลับมาอย่างโลกมนุษย์เพื่อขอส่วนบุญแก่ลูกหลานและญาติพี่น้องที่พวกเขาจะเตรียมการอุทิศเพื่อแสดงความกตัญญูต่อผู้ล่วงลับนั้นและจะกลับสู่นรกในวันแรม15ค่ำเดือน10สำหรับในพิธีงานบุญสารทเดือน10หัวใจสำคัญของการจัดหมับ จะต้องมีขนม5อย่างประกอบด้วยขนมลาเป็นสัญลักษณ์แทนแพรพันเครื่องนุ่งห่มขนมพองเป็นสัญลักษณ์แทนแพรสำหรับบรรพชนผู้ล่วงลับใช้ล่องข้ามห้วงมหรรณพ ขนมกงขนมไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องประดับ ขนมดีซำเป็นสัญลักษณ์แทนเงินเบี้ยสำหรับใช้สอยขนมบ้าเป็นสัญลักษณ์แทนลูกสะบ้าสำหรับบรรพชนจะได้เล่นสะบ้าในวันสงกรานต์ตามความเชื่อแต่โบราณ อย่างไรก็ดีเมื่อขนมลาเป็นหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับประเพณีบุญสารทเดือน10เพราะเป็นสัญลักษณ์ใช้แทนแพรพันเครื่องนุ่งห่มและเป็นขนมที่ขาดไม่ได้ในการจัดหมับ รับงานบุญเดือน10 ด้วยความเชื่อของคนรุ่นหลังเชื่อว่า หลังจากปู่ย่าตายายญาติพี่น้องได้ถึงแก่กรรมล่วงลับไปแล้วจะไปอยู่อีกภพหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่มีเสื้อผ้าใช้ หรือมีไม่เพียงพอ จึงได้จัดหาสิ่งของที่คิดว่าน่าจะใช้แทนเสื้อผ้าได้นำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งให้บรรพบุรุษเหล่านั้น นับเป็นความเชื่อที่ละเอียดอ่อน น่ายกย่องสรรเสริญยิ่งนัก แม้ว่าความเชื่อเหล่านี้จะมีมานานแล้วก็ตาม แต่ปัจจุบันก็มิได้เสื่อมสูญไปจากจิตใจของชาวปักใต้บ้านเรา และยังคงเป็นความเชื่อที่ดีงามที่ต้องถ่ายทอดไปอย่างคนรุ่นหลังต่อไป พระสมุกฤษดาขันติกโรเจ้าอาวาสวัดห้วยยอดบอกว่า หลักจริงๆ เราอยากให้คนได้ร่วมกันในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ซึ่งเราจะมีกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น ขบวนแห่หมับ แห่เปรตแต่งแฟนซี และวันที่ 14 ตุลาคม 2566 นี้ ประเพณีงานบุญส่งตายาย โดยกิจกรรมเหล่านี้เป็นความร่วมมือของชาวชุมชนห้วยยอด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมจัดกิจกรรม
หลักๆเนี่ยจริงๆเราอยากให้ คนได้ร่วมกันในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม
ทั้ง ชมรมรักเมืองเก่าห้วยยอด เทศบาลตำบลห้วยยอดอบต.
ก็จะมีพิธีเปิดในวันที่
ห้วยยอดวัดห้วยยอด และภาคีเครือข่ายที่เป็นจิตอาสามาร่วมดำเนินกิจกรรมกับเรา
หลักๆเนี่ยจริงๆเราอยากให้ คนได้ร่วมกันในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม
และในส่วนของโรงหนังจำลองเราก็จำลองมาจากวิกหนังเก่าและบ้านผีสิง
ก็จะมีพิธีเปิดในวันที่
เด็กๆได้ซึมซับบรรยากาศแฝงไปด้วยคติธรรม
12พิธีเปิดก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็น
ในเรื่องของชีวิตและความตาย
โดยวัฒนธรรมจังหวัดตรังก็จะเป็นประธานในพิธีเปิด
สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ นิทรรศการเปรตก็จะมีนัยยะ
ในส่วนวันที่ 2ก็จะมีไฮไลท์ที่เป็นขบวนแห่หมับ
ในทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตน
นะแล้วก็มีแห่เปรตแต่งแฟนซี
คนที่ประพฤติดีก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ดีได้
ในช่วง 4 โมงเย็น นะก็จะมีขบวนแห่
ตายดีได้
ส่วนวันที่
เปรตก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติชั่ว
14 ก็จะมีงานบุญประเพณีซึ่งเป็นบุญส่งตายายซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเวลา 10 โมง
ก็จะเป็นเรื่องของเปรตไปในที่สุด ในเรื่องของบรรยากาศก็จะตกแต่งเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
เป็นความร่วมมือของคนในชุมชนห้วยยอดก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมก็จะมี
โดยหลักๆในบุญเดือน 10ก็จะเน้นในเรื่องของการจัดตั้งเปรต จัดเปรต กิจกรรมปีนเสาน้ำมัน
ชมรมรักเมืองเก่าห้วยยอดมีเทศบาลตำบลห้วยยอด
จัดหมับสาธิต เพื่อให้เด็กๆนักเรียนเยาวชนได้มีความรู้ในเรื่องของการจัดงานด้วย
มีอบต. ห้วยยอดแล้วก็มีวัดห้วยยอด แล้วก็ยังมีเหล่าภาคีเครือข่ายที่เป็นจิตอาสาเข้ามาร่วมดำเนินการกิจกรรมกับเรา
และเรามีจุดทำบุญหลายๆจุด จุดที่ 1ก็จะเป็นจุดทำบุญโลงศพ จุดทำบุญองค์พระประจำวัน โดยงานจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12-14 ตุลาคมนี้ งานเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา
โรงหนังจำลองเนี่ยเราก็จำลองมาจากวิกหนัง ห้วยยอดเราแล้วก็บ้านผีสิงเนี่ยเสริมเข้ามาเพื่ออยากให้เด็กๆได้ซึมซับบรรยากาศแฝงไปด้วยคติธรรมในเรื่องของชีวิตและก็ความตายสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ ก็จะมีบ้านผีสิง
ด้านนายสุจินต์ ปานสมุทร ศิลปินชื่อดังชาวห้วยยอด ผู้ออกแบบตกแต่งบ้านผีสิงบอกว่า แนวคิดนี้หากพูดถึงบ้านผีสิงดูแล้วอาจจะฟังแล้วน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของความเป็นความตายที่ทุกคนต้องเจอมันเป็นเรื่องของสัจธรรม ซึ่งคนเราทุกคนต้องเดินทางมาถึงจุดนี้ หนีไม่พ้น เป็นเรื่องราวที่แฝงไว้ด้วยสัจธรรม และเป็นเชิงนิทรรศการไม่ได้ให้มองถึงความน่ากลัวเพียงอย่างเดียวหรือว่าหากใครทำบุญน้อยไปแล้วตกนรกไปก็จะเจอแบบนี้ อยากให้เราเข้าไปพิสูจน์ดู เราอยู่แม้เราจะไม่ได้ทำความดีมาก แต่เราก็อย่าได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ซึ่งคาดว่าจะช่วยผ่อนคลายสิ่งตรงนี้ไปได้บ้าง ตามตำนานของพระพุทธศาสนาทุกอย่างเป็นแง่คิดข้อคิดทั้งนั้น บางคนใช้ชีวิตจนลืมไป อย่าตกใจว่าเราจะตาย ตกใจยังไงเราก็ต้องตาย คนกลัวไม่กล้าเตรียมตัว แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้น มีคนไปบริจาคร่างกายทำบุญมากขึ้น โลงศพที่เรามาตกแต่งนั้นเป็นโลงศพจริง แต่เป็นโลงศพใหม่ ที่เขานำมาบริจาค เราทำเพื่อเรียนรู้ถึงสัจธรรม ไม่ได้ตั้งใจมาทำให้ตกใจหรือหลอกเด็ก เราก็จะสื่อถึงแง่คิดว่าให้รู้จักผิดชอบชั่วดีตั้งแต่เนิ่นๆ และโดยด้านหน้าทางเข้าก็จะตั้งเป็นโลงศพ พร้อมเขียนข้อความให้คนที่มาเที่ยวร่วมบุญโลงศพไว้ด้านหน้าด้วย
เจ้าอาวาส พระสมุนะ ท่านก็มีความคิดว่าเราควรจะจัดเป็นบ้านพวกบ้านผีสิงแต่ฟังแล้วมันน่ากลัวนะ แต่จริงๆมันเรื่องของความเป็นความตายที่ทุกคนต้องเจอ ใช่ไหมเข้ามาเราไม่ได้เข้ามาเพื่อตกใจไม่ได้เข้ามาเพื่อให้ผีหลอกอย่างเดียวมันเป็นสัจธรรม คือคนเราทุกคนต้องเดินทางมาถึงจุดนี้ หนีไม่พ้น คนเราทุกคนอยู่ในบัญชีรายชื่อหมดแล้วเขาจะเรียกเราเมื่อไหร่ ใช่ไหมใครไปก่อนไปหลัง
ตรังสตอรี่ รายงาน